พี่ ดิวพันห้าจ่ายแค่สองร้อยอะถ้าพี่ไม่มีตังค์พี่ไม่ต้องเที่ยวได้ปะ
ก็ของมึงเล็กอะให้กูจ่ายทำไมวะ
อ้าว
สองร้อยนี่ก็พ้นแค่ไหนแล้วเล็กแค่เนี้ย
ผมว่าผมว่าผมว่าที่ผมผมเลยผมว่ามันเป็นข้ออ้างของพี่ที่พี่จะไม่จ่ายตังค์ผมมากกว่า
กูไม่ได้อ้างเลยมึงก้มดูของมึงก่อนดิใส่มาไม่รู้สึกเลยอะ
ผมผมทำกับใครมันก็รู้สึกหมดมีแต่ของพี่นี่แหละ
คิดไปเองปะ ฮะ
แล้วพี่ร้องทำไมอ่ะ
กูก็ลองชอบมึงอย่างนั้นแหละ
โอ้ยเนียนเนาะร้องเนียนเนาะ
เออดิดูของมึงดีเล็กแบบ เหมือนหลานที่บ้านกูเลยอ่ะนี่หลานที่บ้านกูนะวิ่งเล่นทั่วบ้านแบบไม่ใส่กางเกงในไอ้ขนาดแบบเท่ากันเลย
เฮีย เกินเกินอันนี้เกินข้ออ้างข้ออ้างมากพี่ไม่มีตังค์พี่ก็ไม่ต้องเที่ยวโฮสดิวะ
ใส่มา กูมีตังค์แต่กูอยากจ่ายให้คนที่ใหญ่ๆใส่เข้ามาแล้วมันมึงไม่เลยอ่ะแล้วมันจ่ายทำไมวะสองร้อยก็บนแค่ไหนแล้ว
คือผมก็เสียเวลามาแล้วป่ะ คือไอ้เรื่องเล็กไม่เล็กอะผมว่าพี่อ้างอะแล้วผม
ว่ากูก็เสียเวลาเหมือนกันแหละที่มากับมึงเนี่ยไม่น่าซื้อเลยว่ะ
อ้าว คือพี่เต็มใจที่จะมาผมอะ
ไอ้ก่อนที่จะมารับงานพันห้าไป up size ก่อนนะ
คือผมทำกับคนอื่นหรือขึ้นกับคนอื่นคือเขาก็ร้องเขาก็หมดอะมีแต่ของพี่ที่ไม่ของพี่บาหรือเปล่า
โอ้ยเวอร์มากเลยเวอร์มาก
พี่โดนมาเยอะหรือเปล่าพี่โดนมาเยอะหรือเปล่า
แล้วทำไมอ่ะของกูโดนมาเยอะแล้วทำไมอ่ะ
อ้าวก็ของพี่
คนอื่นพันห้าเขาใหญ่เข้ามาเนี่ยกูรู้สึกกูคนอ่ะมีมึงคนเดียวไม่
หรือพี่โดนมาเนี่ยก็พี่โดนมาเยอะไงแล้วมาโดนของผมนะพี่ไม่ไม่เองอ่ะคือมันเป็นความผิดผมเหรอ
ไอ้ เอามึงรับงานไหมอ่ะมึงรับงานมึงก็ต้องมึงก็ต้อง up size สิวะ
อ่ะ
ถามจริงน้องน้องไม่อายมั้งเหรอฮะไม่อายเหรอไม่อายเหรอไปรับงานแล้วเล็กโหสี่เก้าถึงยังไม่รู้เลย
เฮ้ยผม คือเข้าใจว่ามันไม่
คนอื่นเขาห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดกันอ่ะ
โอ้ย พี่โรคจิตปะเนี่ยคือเข้าใจว่าพี่มันไม่มีใครเคยพูดถึงเรื่องขนาดว่าของผมเล็กเลยคือของผมก็ปกติของชายไทยทั่วไปอ่ะ
ไม่ปกติค่ะอย่างนี้ไม่ปกติค่ะเล็กมาก
คือปกติพี่ต้องเท่าไหนฮะ
จับไม่ได้เลยอ่ะจับ
คือเท่าไหนเท่ารถไฟเลยเหรอ ฮะ ถ้าวันนี้พี่ไม่จ่ายผมมันห้าผมก็ไม่ยอมอ่ะ
กูก็ไม่จ่ายเหมือนกันค่ะกูจะไปคนอื่นแล้ว
อะไรวะ บ้าเปล่าพี่
เก็บพันห้าให้คนแก่ดีกว่าเล็กขนาดนี้อย่ามารับงานนะที่หลังอ่ะ
ไอ้ปีศาจ คู่จะทำโทษอย่างหนักเลยเชียว ไอ้ปีศาจ